เผ็ดเอาเอาโบผิดประมาณจักเม็ดกี่สองเม็ดสามสองเม็ดก็ได้ใส่พริกสองเม็ด เครื่องปรุงอยู่นี่เลยกะปิใช่ใช่อันปกติ <c oughs> เป็นนัวน้ำตาล อันนี้เพิ่นใส่มะเขือเนาะมะเขือส้มกับมะเขือม่วงเด้พี่น้องมะเขือม่วงเขือส้มมนะนาวปลาพะยา <c oughs> ใส่มาอย่างอันนี้มะกอก มะกอกน้ำบอกโอก้มะกอกป่า, oh, ปาพี่น้องอันนี้มะกอกป่ามะนาวปเปลียวป่าขนาดตัวนี้ <c oughs> <c oughs> เนใจแต่น้ำเพิ่นโมได้ใส่เปลือกไข่เลยหรือ่หเ็ด้นห้ารไข่น้ำปลาเดนไปแล้ว ก็แดกหอมหอมใส่เส้นลงไปป่านนี้ตำมะฮงครบถ่ายเลยสาวหาพันพี่น้องสองหมื่นหาพันกีบเ <c oughs> นื้อเนื้อเนื้อเนื้อมีแต่ตำเที่ยวๆแบบนี้เนาะมีแบบตำกุ้งตำปลาหมึก ไม่มีอะถ้ากดมีแต่ตำมะฮุงอย่างเดียวนี่ะแล้วจะตนเนาะใส่น้ำตาลผสใส่หนึงเปี้ยโบโกให้ปลาเรบเอาเพอ่เนยบ้านจสรเรียบร้อยแล้วมาเนี้ไปเอาไปซิมเลยเนาะ มาพี่น้องวันนี้เสาวมินสซิมาชิมตำมะฮูให้เบิงเนาะนี่คุณตำเมื่อกี้นี่พี่ตาแซ่ขนาดเลยพี่น้องนี่ตำมะฮูหรือว่าตำลาวเนาะตำลาวพี่เพียวเ,เลยพี่น้องมมอซิฟมก่กนแซ่บอกันใจมะเขือน้ำเนาะ

เอาน้ำน้ำดื่มไม่เ้าี่นเอ้อดูใจตอนนี้ห้าโมงนะห้าโมง แข่งกำลังงามเลยเดี๋ยวกินตาหุ่งแล้วขาเสิดไปย่ญญางแล้วเบิ้งเน้ะว่าเพื่อขายอย่างแน่นอ่ะั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ยม้นนี้ได้มาเลาอเร่ยนยำแรงเนาะ มะฮุงกับขนม มีกระกินเบิดแล้วเาตมำหงสงแซบแซบเนาะบาหนี้กระิพาพี่น้องนาะไปยางเลาะเบิ่งเนาะทางหลังเ้ามีเลยเนาะย่างเลาะเบิ่งว่าเพิ่นขายอย่างแน่มีสินค้าอย,ย่างแน่เนาะที่น่าสนใจเนาะแปพี่น้องคนนี้เฮาไปเลาะกันเนาะ งามงามกระเป๋าพี่น้องกระเป๋าสวยๆกางเกงกับเป็นตาฮัตตะแพงเนาะงามงาม สินค้าคล้ายๆสินค้าโอท็อปเลยพี่น้อง <c oughs> อิ่มตะม, <c oughs> ม้งหมูเต็มโซเนอะสินคะ้าโอท็อปแล้วเนาะพี่น้อง นี่สินค้าโอท็อปเป็นถ้วยไหมทับพีช้อนเนาะนหลายขนาดเลยราคาคนข่างจะแพงในสามีว่าเป็นกำลังจัดเนาะ ขันใส่บาทงามๆเลยพี่น้องหลายขนาดเลือกได้ตามชอบเลยเนาะนถนนเส้นนี้มีแต่อันสินค้าโอท็อปเลยกระเป๋า <c oughs> กระเป๋าหลายค่ะ <c oughs> มีแต่กระเป๋าเลยเนาะทางนี้อ <c oughs> ไม่เนาะไม่แกสลักข้าฝ่ายเสื้อฝ่ายอ่งามเนาะนี oh, ่ เป็นตานุ่งเย็นเนาะอันนี้เป็นผ้าเบี่ยงเนาะผ้าเบี่ยงผ้าเบียงใบงบ,งบ,บอืออย่างผืนหนึ่งสามที่ห้าพันกรีบเนาะ ผ้าอย่างเอ้ยนี่ผ้ายผ้าอาก้ไฟเป็นราคาินอันนี้เป็นผ้าเบี่ยงบผ้าเบี่ยงใบผ้าเบี่ยงใบึงไหม,ม,มอืม้ายตํมือบัน้ตํเียงนี่ตามมําหอดเบียงได้อือัอนนี้ได้จ่ะตัวนี้เราเป็นไง สองเซนแปดตัวนั้นสองเซนแปดอันนี้มันส่อยมือกินไบเขาให่มส้อยมือาได้พุ่นเลยต่ำนะบนตามข้เจ้าขาดจะเห็นกนตารางกันตรงนี้เราเป็นผ้าถุงเ่ตัวนั้นนะเพย์ยังเพย์ยังบ่อนี้สิ้นสินบ่อหนี้สินบ่อือ สีเขียวผ้าฝ้ายมาเขียว,วพื้นเท่าในในสไหร่สองแสนสาว พี่น้องมาเบ่งผ้าฝ้ายที่สามีซื้อมาเนาะแวะเบ่งร้านนั้นขายผ้าถุงเมื่อกีน้นี่แหละเนาะคนนั้นผืนสินให้เบ่งเนาะพี่น้องและสามีก็ได้ซื้ออันผ้าเบี่ยงเนาะผ้าเบี่ยงพืนหนึ่งพืนนี้สามสิพนกีบพี่น้องสามสิพนกีบประมาณ ประมาณเท่าไดโนเจะมีบริอันบริช้เงินกีนดนพี่น้องลรยยากเนาะแล้วก็ได้ผ้าถุงพื้นนึ่งผ้าถุงไว้ใส่อันนุ่งใส่บาทเนาะมืออื่นมือฮือนี่ก็เป็นอันมือห่อเขา่ามือห่อเขา่าถ้ามีก็ได้อันสิ้นพื้นหนึ่งพี่น้องนี่เป็นผ้าฝ้ายเนาะนี่พื้นนี่อัน ที่จริงนะเพิ่นว้าในคลิปผาทรงแสนเจ้าเนาะเรามีต่อเพิ่นพี่น้องได้แสนห้านหนึ่งแสนห้าหมื่นกีบได้แล้วสุดไปไ่บาตแต่ว่าโบมีเสื้อเนาะเสื้อกบิีส้เสือเส้อธรรมดาเเนาะพี่น้องแะ้วกันกินเลยได้สินพื้นหนึ่งกระเาเบี่ยงเนาะรอเมื่อกี้นี่กส่วนลายจะเป็นพวกผ้าเนะเป็นพวกเสื้อผ้า สามีก็เลยบ่ได้ถ่ายต่อไปมันเป็นคองขายซ้ำๆกันเนาะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้อง,องนี้วันนี้สามีกาสิคอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้อง,องที่ติดตามและรับชมสบายดีสวัสดีจ้า